ขออนุญาตพี่น้องคุยแบบคนเพื่อไทย มาขออนุญาตพี่น้อง ทั้งนครพนม ขอพี่น้อง ให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยให้ผู้สมัครเบอร์หกได้เป็นสสในการเลือกตั้งที่นี้ดีบ่ครับพี่น้อง มาเมื่อนี้ตัดสินใจแล้วยังพี่น้อง เราตัดสินใจแล้วจะให้ด็อกเตอร์ภูมิพัฒน์ พัชรทรัพย์เป็นสสเขตหนึ่งนครพนม แต่ที่นี้ นครพนมถึงมีการเล่าถึงบ้านใหญ่ ผมบ่เชื่อว่ามีบ้านใหญ่พี่น้องคือคือผมอยู่บ่ครับพี่น้อง นครพนมไม่มีบ้านใหญ่มีแต่บ้านเพื่อไทยใช่ไหมครับพี่น้อง ฉะนั้นสสสี่คนสี่เขตนครพนมจะเป็นสสจากพรรคเพื่อไทยเพื่อให้แลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดินเอาไหมครับพี่น้อง ผมก็มาค้นพบความจริงครับว่า รัฐบาลสี่ปีที่ผ่านมานี้บริหารเศรษฐกิจบ่เป็นครับพี่น้อง ฉะนั้นพรรคเพื่อไทย กำลังเอากุญแจสามดอกมาไขระบบเศรษฐกิจของประเทศ กุญแจสามดอกเรื่องที่หนึ่งเปลี่ยนกฎหมายที่เป็นอุปสรรคในการทำมาหากินของพี่น้อง ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆพี่น้องอาจจะคิดว่ามันไกลโต ลองคิดเบิ่งว่าเราไปขายของเราไปซื้อของเหตุงานต่างๆมีแต่อุปสรรคแม่นบอกครับพี่น้อง ฉะนั้นกฎหมายเกี่ยวกับการทำมาหากินในประเทศไทยสสด็อกเตอร์ภูมิพัฒน์ พัชรทรัพย์คนเก่งของพี่น้องจะไปเปลี่ยนแปลงร่วมกับพรรคเพื่อไทยในสภาครับพี่น้องเอาบ่ครับพี่น้อง เบี้ยของสสคือการปรับปรุงกฎหมายฉะนั้นกุญแจดอกที่หนึ่งพรรคเพื่อไทยจะไขกฎหมายให้ทำมาหากินสะดวกนี่คือความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่เราจะต้องช่วยกัน กุญแจดอกที่สองครับพี่น้อง พัฒนาอาชีพให้พี่น้องด้วยการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ทุกครอบครัวที่ทำมาหากินต่อไปนี้จะต้องมีรายได้ต่อเดือนไม่น้อยกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนนี่คือหลักประกันครอบครัวคนไทยทั้งประเทศครับพี่น้องเมื่อพรรคเพื่อไทยเห็นภาพแบบนี้แล้วจึงประกาศให้คนทั้งโลกรู้ว่าในประเทศไทยในยุครัฐบาลของพรรคเพื่อไทยประชาชนทุกคนจะมีงานทำทำงานตามความสามารถใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อสร้างให้คนไทยมีงานทำยี่สิบล้านตำแหน่งครับพี่น้องตบมือเอายี่สิบล้านตำแหน่งครับพี่น้อง ด้วยการใช้เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ในการตรวจสอบว่าท่านขาดหรืออะไร แจ้งผ่านระบบแอปพลิเคชัน หรือแพลตฟอร์มแบบใหม่ เราจึงเป็นรัฐบาลใหม่ในอนาคตที่ยึดหลักเปลี่ยนให้เป็นรัฐบาลดิจิทัลขั้นแรกของประเทศไทยครับพี่น้อง ที่จะทำให้เรามีงานทำมีรายได้ใหม่เกิดขึ้น นี่คือวิธีจัดการเศรษฐกิจแบบใหม่ของพรรคเพื่อไทยครับพี่น้อง เราไม่ได้รังเกียจอะไร เราไม่ได้เอาเปรียบใคร แต่บทเรียนคราวที่แล้วที่ชนะที่หนึ่ง ร้อยสามสิบแปด เสียง ไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้ วันนี้พรรคเพื่อไทยขอใช้นโยบาย ขอความไว้วางใจจากพี่น้อง พอพี่น้องมั่นใจในนโยบายว่าทำได้ทุกเรื่อง พรรคเพื่อไทยจึงขอเป็นรัฐบาล และต้องมีนายกรัฐมนตรีมาจากพรรคเพื่อไทยเท่านั้นครับพี่น้อง ไม่ต้องสงสัยเรื่องพรรคร่วมรัฐบาล เอาหลักๆก่อน ถ้าพี่น้องนครพนม สกลนคร มุกดาหาร อีสาน เลือกพรรคเพื่อไทยถึง สามร้อยสิบ เสียง เราจะเป็นรัฐบาลด้วยพรรคเพื่อไทยเท่านั้นครับพี่น้อง